เป้าบินพิสัยกลางแบบไอพ่นเครื่องยนต์เดี่ยวที่กรมสรรพาวุธทหารเรือจัดซื้อด้วยงบประมาณ 49.8 ล้านบาทในปี 63 เป็นยุทโธปกรณ์หนึ่งในการเสริมเขี้ยวเล็บให้กับกองทัพเรือ คุณสมบัติเป้าบินพิสัยกลางทั้ง 3 ลำนี้นำมาใช้สำหรับการฝึกและทดสอบระบบป้องกันภัยทางอากาศ ทั้งปืนหรืออาวุธปล่อยนำวิถีต่อสู้อากาศยานรวมไปถึงการซ้อมตรวจจับวัตถุแปลกปลอมบนจอเรดาร์ เป้าบินที่กรมสรรพาวุธทหารเรือจัดซื้อล่าสุดปี 2563 จำนวน 3 ลำ คือเป้าบินฟินิกซ์เจ็ตอยู่ซ้ายมือของจอภาพ เมื่อนำมาเปรียบเทียบคุณสมบัติกับเป้าบินที่กองทัพเรือซื้อมาก่อนหน้านี้ จะเห็นได้ว่าเป้าบินฟินิกซ์เจ็ตมีคุณสมบัติดีกว่าลำก่อน โดยเฉพาะน้ำหนักที่เบากว่าเกือบ 20 กิโลกรัม ทำความเร็วได้สูงสุดถึง 611 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพดานบินสูงสุดได้มากถึง 6,000 เมตร หรือ 6 กิโลเมตรจากพื้นดิน เมื่อเทียบกับเป้าบินรุ่น Snipe MK5 จะเห็นได้ชัดเจนว่ามีประสิทธิภาพและระบบเทคโนโลยีล้ำสมัยกว่า นี่จึงเป็นจุดประสงค์ให้กรมสรรพาวุธจัดซื้อเป้าบินพิสัยกลางแบบไอพ่นจำนวน 3 ลำ แต่การจัดซื้อครั้งนี้ไม่ควบรวมรางหรือแท่นปล่อยมาด้วย การจัดซื้อภายใต้โครงการนี้กรมสรรพาวุธทหารเรือสืบราคาจากท้องตลาดเพื่อกำหนดราคากลางมีจำนวน 3 รายได้แก่ บริษัท CCG จำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัดเจรโชติเทรดดิ้งและห้างหุ้นส่วนจำกัด PN Trading and Supply ซึ่งมีราคากลางอยู่ที่ 49,792,000 บาท เมื่อเปิดประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์พบมี 2 บริษัทเข้าร่วมยื่นประมูลคือบริษัท CCG จำกัดและห้างหุ้นส่วนจำกัดเจรโชติเทรดดิ้งซึ่งบริษัท CCG จำกัดชนะการเสนอราคาห่างกันเพียง 17,000 บาท ThaiPBS ตรวจสอบข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ พบว่าจุดเริ่มต้นของบริษัท CCG จำกัดจดทะเบียนครั้งแรกในชื่อบริษัท PR 101 จำกัดในปี 2555 ต่อมาในปี 2560 เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท CCG จำกัด หลังจากนั้นได้งานกับกองทัพเรือต่อเนื่อง และล่าสุดเดือนมิถุนายนปี 2565 เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท CC Tech จำกัด ทุนจดทะเบียนเพิ่มขึ้นเป็น 4 ล้านบาท เพื่อให้ได้ข้อมูลที่รอบด้าน ThaiPBS ตรวจสอบข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้างระหว่างบริษัท CCG จำกัดกับกองทัพเรือ นับตั้งแต่ปีงบประมาณ 2561 จนถึงปีงบประมาณ 2565 พบข้อสังเกตว่าบริษัท CCG จำกัดได้โครงการต่อเนื่องกับกองทัพเรือถึง 49 โครงการ งบรวมกว่า 158 ล้านบาท นี่เป็นโครงการที่ยังไม่นับรวมปีงบประมาณ 2566 ซึ่งมีมากกว่า 40 ล้านบาท ThaiPBS ยังพบข้อสังเกตการจัดซื้อโครงการอื่นๆที่บริษัท CCG เข้ายื่นซองเสนอราคา และคู่เทียบอีก2บริษัทซึ่งมีชื่อตรงกันอีกหลายโครงการ เพื่อให้ความเป็นธรรมกับบริษัท CCG จำกัด ThaiPBS ติดต่อพูดคุยกับกรรมการบริษัทเพื่อสอบถามถึงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะโครงการจัดซื้อเป้าบินรวมไปถึงประเด็นอื่นๆซึ่งกรรมการบริษัทตอบเพียงสั้นๆว่าจะชี้แจงในภายหลัง มีรายงานว่าล่าสุดผู้บัญชาการทหารเรือได้สอบถามข้อมูลเบื้องต้นจากกรมสรรพาวุธทหารเรือเพื่อให้ชี้แจงถึงประเด็นที่เกิดขึ้น อิทธิพลเอี่ยมเชย ThaiPBS รายงาน